วิธีเชื่อมหอพักในแอป Horganice สำหรับผู้เช่า รับและจ่ายบิลค่าเช่า แจ้งเรื่องต่างๆ รับข่าวสารจากทางหอพัก ครบจบในแอปเดียว ดาวน์โหลดแอป Horganice ได้ที่ App Store หรือ Play Store กดปุ่มสมัครสมาชิก โดยกรอกเบอร์โทรศัพท์และตั้งรหัสผ่าน กดปุ่มเชื่อมหอพัก สามารถเลือกเชื่อมหอพักด้วย Horganice ไอ ดี หรือเชื่อมด้วยเบอร์โทรศัพท์หอพัก ข้อมูลตรงนี้สามารถขอจากหอพักคุณได้เลย กรอก Horganice ไอ ดี ของหอพักคุณ กดปุ่มค้นหาและเลือกหอพัก เลือกชั้น เลือกห้อง และรอการตอบรับจากทางหอพัก แค่มีแอป Horganice แล้วการใช้ชีวิตในหอพักอพาร์ตเมนต์จะเป็นเรื่องง่าย